โอเคครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอาชีพในฝันกันนะครับ
ครูถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมนั้นตอบไม่ได้ครับ เพราะอาชีพที่ผมฝัน มันคงไกลเกินกว่าที่ผมจะใฝ่ถึง
เฮ้ยนัทมึงอะมาลองยากหน่อยดิวะ ไปเดี๋ยวกูสอนมึงเอง ไป
พวกเขาไม่ได้ชวนผมไปหาฝันหรอกครับ แต่ชวนไปทำอะไรบางอย่าง จริงๆผมเคยฝันอยากเป็นครูดนตรี ภาพฝันที่ชัดก็กลายเป็นภาพเบลอ จนมันทำให้ผมหลงไปว่าควรไปทางไหนดี
มองมาแต่นาทีทำปีบาซีก้มหน้าเร็วไว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจอยากจะ
พวกมึงเลิกเถอะว่ะ ชีวิตพวกมึงดีได้กว่านี้นะเว้ย มา
เฮ้ย แล้วมึงจะพาเพื่อนกูไปไหนวะ จำไว้เลยนะมึง
โอ๊คไม่ใช่ฮีโร่ แต่เสียงของโอ๊คก็ทำให้ผมดึงสติตัวเองกลับมาได้
ก็เลยมาร้องเพลงบอกให้อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา
ยาอาจทำให้เราลืมฝัน แต่ฝันของเราไม่มีวันหายไปหรอกครับ แค่เราต้องกล้าปฏิเสธวันนี้ เพื่อจะได้เดินไปถึงฝันในวันข้างหน้า